รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับที่ ฆราวาสธรรมดาน่าจะไม่ได้ครับ ได้มาใช้ชีวิตแบบเณรบ้างครั้งแรกในชีวิตครับ อย่างเช่นการทำวัดการบิณฑบาตนี่ครับ ทำให้ผมได้ มีสติยับยั้งชั่งใจตัวเองแบบมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิต ครับมีสมาธิครับ ใจเย็นจากแต่ก่อนใจร้อนตอนนี้ก็ใจเย็นมากขึ้นคิดก่อนทำครับ การธุดงค์ก็ได้อยู่กับเพื่อนนะครับ อดทนว่าเส้นทางมันจะไกลแค่ไหนแต่เราก็ต้องอดทนไปถึงมันให้ได้ ช่วงแรกก็เจ็บเท้าครับแต่ ก็ต้องอดทนครับเพราะว่าให้เราตั้งใจมาบวชแล้วก็ทำให้มันดีๆดีที่สุดครับใช้สติครับ ในการทำงานแล้วก็ คิดวิเคราะห์ให้มากขึ้น คิดให้หลายๆชั้นไม่ใช่คิดแค่ด่านหน้าคิดให้มันไกลกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดอย่างไรเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างไรทำอย่างนั้น
ได้ประสบการณ์การเป็นเณรครับ การได้ออกเดินบิณฑบาต ได้เดินธุดงค์นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไปให้คนในครอบครัวให้เจ้ากรรมนายเวรให้คนญาติอะไรเงี้ยครับ ก่อนมาบวชผมก็เป็นคนที่ใจร้อนครับเป็นเด็กติดเกมติดมากแต่พอมาบวชก็ได้นั่งสมาธิเดินจงกรมก็ใจเย็นลงครับ สงบสติอารมณ์ได้ดีขึ้นครับ ได้ฝึกเดินธุดงค์บิณฑบาตเดินจงกรมนั่งสมาธิครับช่วยฝึกความอดทนกับเราครับอย่างเช่นเดินบิณฑบาตหรือเดินธุดงค์เนี้ยเราก็จะเดินไปก็จะเจอหินบ้างหนามอะไรบ้างก็ฝึกความอดทนให้เราก็อดทนผ่านไปให้ได้ครับสึกไปก็จะเป็นคนที่ คิดก่อนทำนั่นแหละครับแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นใจเย็นลง แล้วก็มีสติให้มากขึ้นครับทำอะไรก็จะคิดให้รอบคอบก่อนครับ ฝึกให้ใช้ชีวิตแบบโดยการพึ่งพาตัวเองครับแบบโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ ฝึกให้ใช้ความอดทนครับจำไว้นะครับกระจกไม่เคยดูถูกใครมีแต่คนไม่มั่นใจที่ดูถูกตัวเองครับ
ก็ได้สมาธิครับ ได้มาจากการ นั่งสมาธิครับ เดินจงกรมครับ มันช่วยเพิ่มสมาธิมากขึ้นครับ ก็ช่วยให้ เราเป็นคนใจเย็นขึ้นครับ ก็ถ้าแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนครับ แต่ถ้า มีสมาธิก็ ตัวเองก็จะใจเย็นขึ้น คิดอะไรก่อนที่จะทำครับ ก็ได้ความอดทนกับความเป็นระเบียบครับ อย่างการตื่นขึ้นมาบิณฑบาตครับ ไม่ใช่ว่าจะตื่นกี่โมงก็ได้ครับ ก็ต้องตื่นมาตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้าครับ แล้วก็การอดทนอย่างการ เดินบิณฑบาตหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินธุดงค์ครับ ก็ ในตลอดทางมันก็จะมีเป็น หินกรวดทรายอะไรดินนะครับ ก็จะติดเท้าไปหรือว่าจะแทงอะไรไปครับ อย่างการพึ่งพาตนเองครับ ก็พวกการซักผ้าด้วยมือเองการล้างจานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ คนเราต้องใจเย็นครับจะใจร้อนไปไม่ได้ ต้องรู้จักที่จะ ใจเย็น จะได้ ไม่หัวร้อนง่ายครับ รู้จริงแล้วจะตรง รู้จำแล้วจะหลงครับ
ก็ได้หลายเรื่องเลยครับได้เรียนรู้พุทธประวัติเกี่ยวกับศาสนาพุทธศาสนากับพระอาจารย์หลายๆคนแล้วก็เรียนรู้เรื่องวินัย แล้วก็การปฏิบัติตัวกับผู้ใหญ่ด้วยครับ มันใช้ได้กับทุกสถานการณ์ครับเวลาเรา ไปข้างนอกเราเจอ ผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุเราก็ควรจะทำความเคารพเขาแล้วก็ให้เกียรติเขาครับแล้วก็ เรื่องมารยาทพื้นฐานหรือว่าการปฏิบัติ งานปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องอารมณ์ครับผม ก็ความจริงเป็นคนอารมณ์ร้อนมากครับแต่ว่ามาบวชนี่ก็ทำให้ ใจเย็นลงเยอะพอสมควรครับผม ก็น่าจะเป็นเรียกว่าบุคลิกมั้งครับเหมือนอาจจะดีขึ้นเนื่องจากว่า เราใจเย็นลงแล้วก็เรียกว่าคิดก่อนจะทำแต่ละเรื่องครับทำให้ เรียกว่าไม่วู่วามไปก่อนครับ ความอดทนก็ได้จากการนั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิก็ต้องมีความอดทนแล้วก็บิณฑบาตก็ฝึกความอดทนครับเพราะว่าเราเดินเท้าเปล่าแล้วก็ เหยียบหินเศษดินทรายพวกนี้มันก็เจ็บด้วยใช่ไหมครับก็ฝึกความอดทนแล้วก็ ตอนเดินธุดงค์ครับก็ฝึกความอดทนได้เยอะเลยครับก็ทนแดดครับผมแล้วก็เดินเท้าเปล่าโดนหนามอะไรอย่างนี้ก็ฝึกความอดทนครับผม ไม่มากเรื่องไม่เปลืองเวลาไม่มีปัญหาปล่อยแล้วจะว่างวางแล้วจะเบาเอาแล้วจะหนักครับผม
ถ้าจะกล่าวถึงการพัฒนาการของสามเณรตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งใกล้จบโครงการแล้วอาตมาภาพก็ขอให้คุณโยมนึกย้อนกลับไปว่าเณรแต่รูปเด็กแต่ละคนเนี่ยต่างที่มากัน มีฐานะทางครอบครัวมีความรู้ความเข้าใจในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันไปวันแรกนั้นต่างคนก็ต่างมาบางคนก็เข้ากันได้บางคนก็เข้ากันไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งการให้ห่มผ้าเนี่ยต่างคนต่างห่มไม่สนใจเอาตัวรอดเองไปขอพระพี่เลี้ยงบ้างไปขอโยมพี่เลี้ยงบ้างให้ช่วยห่มให้แต่คุณโยมเชื่อไหมพาไปถึงวันนี้น่ะเฉพาะแค่การห่มผ้านะเณรมีการจับคู่ในการช่วยกันห่มช่วยกันผลัดเปลี่ยนกันละกันเวลาไปไหนมาไหนเมื่อก่อนที่เคยต่างคนต่างเดินไม่สนใจกันละกันตอนนี้นะคุณโยมนะไปกันเป็นแถวไปกันมีระเบียบ
สมัยก่อนมันไม่มียังไงมันถึงหนาวตาย
ครับ
ถ้าไม่สร้างฮีตเตอร์มาคนก็อยู่ในที่หนาวๆจัดๆไม่ได้ อย่างเช่นขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ย
ครับ
มันหนาวจัดมากมีหิมะ
ยุโรป
ทางยุโรปทางอเมริกาทางโน้นถ้ามันหนาวมากเขาก็เลยคิดทำยังไงถึงจะแก้ความหนาวได้ทำยังไงถึงจะไม่ให้อากาศหนาวๆเนี่ย มันมาทรมานร่างกายของเรามากเขาก็หาเสื้อผ้าบางคนก็เอา
สร้าง ครับ
สัตว์นะ พวกสัตว์ตัวต่างๆเนี่ยอย่างเสืออย่างหมีอย่างหมีที่มันมีขนเยอะๆนะ
โอ้โห ครับ
ฆ่าหมี บางคนนะ
<laughs>
หรือว่าฆ่าสุนัข
ครับ
เอาหนังมันมาทำเป็นเสื้อ
ครับ
ป้องกันหนาวทำไมหมีมันอยู่ได้ในขั้วโลกเหนือมันอยู่ได้แล้วไม่ตาย
โอ้โห
ก็เพราะว่ามันมีไขมันเยอะมีขนเยอะ
มีคนเยอะ ครับ
คนก็เลยไปฆ่าหมีเอา
อือหือ
หมี มาทำเป็นเสื้อ
อือหือครับ
เอาหนังมันอะ แต่ปัจจุบันไม่ดีนะไปฆ่าหมีฆ่าสัตว์ต่างๆเราต้องหาเทคโนโลยีอย่างอื่น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสร้างฮีตเตอร์ขึ้นมาเพื่อให้ ปรับอุณหภูมิหนาวจัดกลายเป็นอุ่นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นคนอยู่ในขั้วโลกเหนือเนี่ยเขาก็อยู่ได้
เขาถึงมีฮีเตอร์
นี่คือการศึกษาเรียนรู้ สภาพสิ่งแวดล้อมเมื่อหนาวทำยังไงเมื่อร้อนทำยังไงเมื่อมีฝนตกทำยังไง
ครับ ครับ
เมื่อ อะไรฟ้าร้องฟ้าผ่า
ครับ
มันก็ต้องมีเครื่องมือมาป้องกันไว้เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ตายแล้วมันจะเหมือนกับใด
ครับ ครับผม ตายนานแล้วครับ
อะไรใด ที่มันสูญพันธุ์อ่ะ
ได้
ที่อะไร
ไดโนเสาร์
นั่นแหละมันสูญพันธุ์เราไม่อยากจะสูญพันธุ์เราก็ต้องแก้ไขธรรมชาติเหล่านี้
ครับ ครับ สูญพันธุ์เลยนะครับ
ถ้างั้นมนุษย์ก็สูญพันธุ์ได้นะไม่ใช่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นเราไม่อยากสูญพันธุ์
ครับ
เราต้องรักษาเผ่าพันธุ์ของเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติเข้าใจน้ำเข้าใจดินเข้าใจอากาศ
ครับผม ครับ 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 ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเรา
เข้าใจทุกอย่าง
ใช่ถ้าเราปรับปรุงแก้ไขได้เราก็อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรียนไปทำไมเรียนเพื่อรู้สิ่งแวดล้อมต่างๆ
ครับ
แม้ร่างกายของเราก็ต้องเรียนรู้
ครับ
เวลาเจ็บป่วย
ครับ
ไม่ทำยังไงอ่ะ ถ้าไม่มีโรงพยาบาลถ้าไม่มีหมออย่างปัจจุบันเขามีอะไรไวรัสอะไรนะ
ไปหาหมอ
ปัจจุบันที่มันแพร่ระบาดนะไวรัสอะไร
โคโรนาโควิด 19 ครับ
ไวรัสโคโรนาอะไร1แล้วก็9เรียกอะไรเรียกอะไร
19ครับ
19
19 19
ไวรัส 19 ไวรัสโคโรนา 19 มันแพร่ระบาดถ้าคนไม่ป้องกันถ้าไม่มีความรู้ไม่สร้างวัคซีนขึ้นมา
ครับ ก็
มันเป็นยังไงเนี่ย
ตาย ตายครับ
ตายแต่คนก็ฉลาด
ครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยต้องใส่หน้ากากป้องกันไวรัสมันมากับ
ล้างมือเจล
ล้างมือ
ไม่ออกไปข้างนอก
เวลาไปออกข้างนอกเนี่ยอย่าลืมใส่หน้ากากนะ
นะครับ
มันป้องกันฝุ่นละอองได้มันป้องกันไวรัสโคโรนาได้
ครับ ครับ
เวลาไปจับโน่นจับนี่จับสิ่งของอาจจะมีเชื้อโรคติดมือมาเราต้องล้างมือด้วย
ครับ ล้างมือ
ล้างมือด้วย
แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์
yes ร้อยอย่างนี้ถูกต้อง
ครับ
แล้วชีวิตของเราก็จะยืนยาวต่อไป ถ้าไม่ทำอย่างนั้นล่ะโอ้โห ติ๊กเกอร์ก็
โหเลยครับ
ไปกุศลธรรมมาเกิด <laughs> มาเผาเลย
<laughs> อกุศลา
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับ
ตัว
ตัวของเราให้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้
ครับ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วมันก็เสื่อมหายไป
ครับ
อะไรมันเกิดขึ้นมาเราก็ต้องเรียนรู้มันเพื่อที่จะให้เรานี่ได้ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆมิฉะนั้นเราก็ตาย
ครับ ครับ ตาย
เพราะฉะนั้นเรียนรู้ไปเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าใจสภาพสิ่งแวดล้อมใช่ไหมล่ะอย่างติ๊กเกอร์ไม่ไปเรียนหนังสือติ๊กเกอร์จะรู้เหรอ
ใจจับถึงหลอม ใช่ครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เมื่อไม่รู้เวลาครูบอกครูสอนติ๊กเกอร์ทำยังไง
ในเมื่อไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจเวลาครูสอนตั้งใจฟังไหม
ตั้งใจครับ
นั่นน่ะเวลาตั้งใจแล้วครูดุครูด่าหรือเปล่า
มีบ้างครับ
ไม่บ้างแสดงว่าติ๊กเกอร์เล่นแต่ลายตุ้งติงตุ้งติงเล่นตีเกมน่ะไอ้ติ๊กเกอร์
โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ๋อเจ้ ได้สิไอ้ติ๊กเกอร์มันทำอะไรนั่นน่ะมันหลบหลบซ่อนๆนั่นน่ะผมกำลัง
ครับ ครับ
ดู ฟุตบอลครับไอ้ยาชั่วโมงนี้ไม่ใช่ชั่วโมงฟุตบอล ชั่วโมงเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ ก็เลยว่าไปเพราะฉะนั้นมัวแต่ไปดู
ครับ
โทรทัศน์หรือว่า
ครับ
iPad เนี่ยมันก็เสียครูสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นการเรียนเพื่อจะพัฒนาสติหรือว่าศักยภาพของเราให้ดีขึ้นเรียกว่าฝึกทักษะ
ครับ ได้ครับ ครับ ให้ดีขึ้น
ทักษะในการดู
ในการ
ทักษะในการฟัง
ดำรงชีพดำรงชีวิตนะครับ
ทักษะใน ลักษณะนั้น
ครับ
แล้วที่ติ๊กเกอร์รู้มามากขนาดนี้ติ๊กเกอร์เรียนกี่ปี
ครับ 5 9 ปีแล้ว
9 ปีแล้วเลยตอนนี้อยู่ป
3 ป.5 ครับ
.5 5ปีพอดี
อนุบาลด้วย8 9
สอบได้ที่หนึ่งสักครั้งไหม
ไม่เคยครับที่โรงเรียนไม่ได้จัดครับ
ไม่ได้จัดเลย
แต่เคยได้เกรด4ครับ
อ๋อก็แสดงว่าเรียนไปเพื่อรู้
ครับ
ถ้าเรียนไปเพื่อรู้เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้เรียนไปแล้วก็รู้รู้แล้วก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆฉลาดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
สภาพสิ่งแวดล้อมจะแบบไหนก็ตาม
ครับ
ร้อนมาเย็นมาฝนมา
เราต้องปรับตัวให้ได้
ต้องปรับตัวเข้า
ครับ
กับสภาพสิ่งแวดล้อมให้ได้ถ้าทำอย่างนี้ชีวิตของเราก็อยู่รอด
ครับ ครับ good very good ครับ
เพราะฉะนั้น เรียนไปทำไมเรียนเพื่อรู้สิ่งแวดล้อมเพื่อการดำรงอยู่ในโลกนี้ให้ได้
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่เรียนรู้เกิดฟ้าร้องโอ้ยกลัวเหลือเกิน
<laughs>
ไม่รู้จะไปอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นเรียนไปเพื่อรู้สภาพสิ่งแวดล้อมและก็เพื่อให้เราเข้าใจสภาพสิ่งแวดล้อมและเราก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความ
ครับ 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 สุข
ถูกต้อง
ครับข้อสรุปวันนี้นะครับเราก็เรียนเพื่อปรับตัวกับสิ่ง ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับเรียนเพื่อได้เอาความรู้มาใช้กับการดำรงชีพดำรงชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
และในช่วงบ่ายของวันนี้หลังจากฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว น้องๆก็จะได้ออกเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ซึ่งน้องๆจะได้เรียนรู้อะไรนั้นลองไปชมกันครับ
ก็ วันนี้ก็ได้เป็น วิทยากรนะครับในการ พาเณรนะครับชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ ก็ ชมหลายจุดเลยนะครับ มีทั้งเครื่องบินแบบลำเลียง เครื่องบิน ขับไล่นะครับเฮลิคอปเตอร์ แล้วเครื่องบินในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2เครื่องบินเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกว่า มีความ ยินดีเป็นอย่างมากนะครับก็ที่ สามเณรได้มีความสนใจในเรื่องการบินนะครับแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่อง เครื่องบินทหารนะครับแล้วก็มาชมที่นี่นะครับ น้องเนนก็จะรู้สึกสนุกนะครับเพราะผมเห็นก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับรู้สึกว่าตื่นเต้นสนใจ อยากจะเรียนรู้อยากจะ ลองสัมผัสเครื่องบินทหารพวกนี้นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับวันนี้สำหรับน้องเนนนะครับก็จะ น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับการบิน ประวัติศาสตร์ด้านการบิน
เวลาอาราธนาศีลบางครั้งเห็นบางท่านก็เพิ่มเติมคำว่าวิสุงวิสุงเข้าไปด้วย อันนี้หมายความว่ายังไงครับท่านครับ
คำว่าวิสุงแปลว่าแยก
ครับ
แต่ละข้อหมายความว่าอาราธนา5ข้อถ้าผิดข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้ต้องเสียทั้ง5ข้อ
ครับ อืมครับ
คือแปลว่าเสียข้อเดียวขาดข้อเดียวก็สมาทานข้อเดียว
ครับ อืม
มันก็คนเราเนี่ยมัน ผิดข้อไหนมันก็เสียข้อนั้นแหละจริงๆแล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับครับ
ผิดข้อไหนก็เสียข้อนั้นถ้าหากว่าผิดข้อ ปาณาติบาตฆ่าสัตว์มันจะไปเสียข้อ อื่นก็ไม่ได้แต่ โดย หลักของมันคือว่าบางข้อเนี่ยผิดแล้วเสียข้ออื่นด้วยนะ
ครับ
เช่น ข้อเสพสุราเมรัย สิ่งเสพติดยาบ้ายาอียาสารพัดอย่างเนี่ย บางคนไม่เสพอย่างเดียวขายด้วยนะ
ครับ
แล้วบางคนเสพแล้วมึนเมาแล้วไม่ได้อยู่กับที่นะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถขับรถออกไปเปิ้ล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 
อืม
ในที่สุดก็เกิด
ครับ
ปัญหาอุปสรรคขึ้นมา
ครับ
ฆ่าคนอื่นตายได้ด้วยนะ
อืม พอเมาแล้วนะครับ
พอเมาแล้วฆ่าคนอื่นตายได้ด้วย
ครับ
อันนี้มันเป็นผลเสียผลพวงขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่า
ครับ
วิสุงวิสุง
อืม
คือแยกออกเป็นข้อข้อแยกออกจากกัน
ครับ
อย่างนี้
อันนี้เรามากำหนดกันเองภายหลังถูกไหมครับ ไม่ได้มีสมัยพุทธกาลใช่ไหมครับในเรื่องนี้
เราก็มากำหนดกันเองภายหลังเพื่อ
ครับ ครับ
จะให้เกิดความ สบายใจ
ครับ
สำหรับคนที่ปฏิบัติจะได้
ครับ
ระมัดระวังข้อไหนที่ตัวเอง ผิดพลาดบ่อยๆ
ครับ
จะได้ไม่เอาไปรวมกัน
อืมครับ
เป็นการขับเคี่ยวตัวเอง
ครับ
ฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง
ครับ แล้วมีคำถามอีกอันหนึ่งครับบางคนเป็นแบบเป็นชาวประมงครับ ต้องประกอบอาชีพทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการจับสัตว์มันต้องฆ่าสัตว์อะนะครับสัตว์ก็ต้อง
จับปลามาขาย
จับปลามาขายไม่งั้นก็ไม่มีกินนะครับต้องจับปลา
ตัดหูฉลาม
ครับแล้วก็
ล่าปลาวาฬ
ครับมันเป็นอาชีพครับถ้าไม่ทำอันนี้ก็เหมือนกับมันสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นสิ่งที่ต้องเอามาเลี้ยงครอบครัวมีเรืออยู่แล้วมีอวนมีแหมี ลอบอยู่แล้วอะครับ
ใช่
ถ้าจะไปรักษาศีลก็อดตายอย่างงี้ทำไงดีครับผม
<laughs> อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าคน
ครับ
จำนวนไม่น้อย ที่มีอาชีพในทางฆ่า
ครับ
ในการจับในการทรมานเรียกว่าปาณาติบาต
ครับ
ปาณาติบาตเนี่ยเป็นการ พูดกัน อย่างมากเลยว่า บางคน เลี้ยงไก่
อืมครับ
บริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยของเราเนี่ย เลี้ยงไก่เป็นล้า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 นตัวเนี่ยนะ เชือดแล้วก็ขาย ถามว่าบาปไหมผิดไหม โดยอาการแล้วเนี่ย บาปมี
ครับ
ไม่ว่าเราจะโดยตรงหรือโดยอ้อม คนกินเนี่ย ก็มีไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม และก็หนักเบาแตกต่างกัน
อืม
คนที่เอามีดเชือด หรือว่ากดเครื่องมือเชือด นะ ก็บาปเหมือนกันมันก็บาปเป็นทอดๆทอดๆทอดๆตั้งแต่กักขัง
อืมครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำอย่างไรถึงจะ ล้างบาปได้ไหม
ครับ
ที่จริงก็เรียกว่าชดเชยกันด้วยวิธีการอื่นๆ
ครับ
เช่น เราในฐานะคนกินปลาคนกินไก่คนกินวัวคนกินหมู
อืม
เราไม่ได้ฆ่านะ
ครับ
เราไม่ได้ฆ่าสิ่งเหล่านี้แต่เรากินเนี่ยเท่ากับเราส่งเสริมการฆ่านะ
โอ้ครับๆเข้าใจแล้วครับ
ส่งเสริมการฆ่า
อ้าวยุ่งเลยครับคราวนี้ <laughs>
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร